มันเพียนเห็นไหม
อืม อืม คุณว่าหายหมดแล้วตัวใหญ่มากเลยป้า
เดี๋ยวนี้
โทรศัพท์หล่นในน้ำจะคุ้ม อุ้ยอย่าไปทำมัน ถ้าไม่กินอ่ะก็ปล่อยมันให้เป็นลูกเป็นหลานในเนี้ย อุ้ยเยอะเลยแล้วอะไรมันจะกินมันได้มั่งตัวเอง โหไม่ต้องตรงนั้นตอนนี้ตรงนี้เต็มเลย
เอาไปแกงสักถ้วยไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม
แล้วแต่
อยากกินอ่ะใส่ใบชะพูด้วย
กูจะกล้ากินไหมเนี่ยเอาถุงอะไรเก็บแล้วมันฝุ่นไหมอ่ะเดี๋ยวเอาตั้งไว้เลยเก็บตั้งไว้
ฝังนะ
เขานึกว่ามันตายหมดแล้ว หอย ธรรมชาติมาก เอ็นดูมันนะ
เนี่ย อีกินเหรอก็ไม่ต้องทำอะไรเลยในในในสระเนี่ย ของกินในอินดูอินดูอินดู
อย่าทำน้ำขุ่นเลยมองไม่เห็นเดี๋ยว <laughs> ตัวใหญ่ไหมเต็งป่ะใหญ่นะ
ได้สักถ้วยเอาสักถ้วยป่ะ สักถ้วยนะหอยนะ
ได้กินก็ลำบาก ลำบากใจไม่ได้ลำบาก
ตัวเจ้าได้กิน
ทำไมอ่ะ
เอาแช่ไว้สักคืนมาคาย ปลาลงไปไม่ได้อ่ะ ทักษะท่านสูง งมหอยอาขา เนี่ยก็ได้
นี่ ตัวบักเอกเลยอยู่ตรงนี้ หึ หัวตาไม่มี รวมตัวเล็กป๋านี่ นี่ลูกมันไหมอะป๋า
พ่อของ
อะ ฮะ
แม่ง
แต่แต่ถ้าตัวใหญ่แรงมีไข่อย่าไปเอาเลยตัวใหญ่ยัน
ใช่
ไข่มันจะได้ไข่อีกไง
ใช่กินสักถ้วยก็หับผือไม่ไหม
ตกในนี้กูจะคุ้มไหมเนี่ยอืออือ
อะไรตกใครตก
เราอะเนี่ย นี่แล้วมันฝังอยู่ในดินทำไมไม่เอาวะ เคยเก็บหอยบ้างไหม หรือว่าเคยแต่หอย นี่นี่เต็มเลยนี่ วินี่ลูกมันเก็บไว้เก็บไว้ให้มันอยู่นิ่งๆลูกมัน แล้วมันอยู่รอบสระเลยนี่ลูกปลาลูกเต็มเลย นู่แต่เอาไปไม่ได้ ไม่ต้องเอาทางมะพร้าวหย่อนลงไป มันจะเกาะทางมะพร้าวแล้วเราดึงทางมะพร้าวขึ้นมา นึกออกไหม นี่นี่นี่ตัวใหญ่ๆไม่เอา
เรือทางปาล์ม เสียงเหี้ยเลยบุ๊บบับบุ๊บบับ
นี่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 ฮ่า เนี่ย
เอาน้องเก็บเอา
อยู่แต่บนดอย ได้แล้วมั้ง
นั่นข้างนี่เพเก็บซะ
เราต้องขัดมันไม่นี่หรือมัน
ว่าแค่แล้วค่อยขัดเลย
จะกินก็เอ็นดูเพื่อนเขาดูกันที่ใครเต็มเลย
เขาเรียกว่าหอยสกปรก ไม่อาบน้ำขี้ใครเต็มหมด